สวัสดีครับนะครับพบกับผมเซเบอร์นะครับ จากบริษัท รถยนต์มือสองนะครับ Thorauto นะครับรถยนต์คัดเกรดนะครับ วันนี้ผมมีรถนะครับผมบอกเลยว่าเข้าใหม่ลูกค้าและสภาพโคตรดีเลขไมล์โคตรน้อยนะครับสำหรับเจ้า Toyota Yaris นะลูกค้านะครับ 1.2 Sport ครับ Premium X นะครับหรือ X e l b o นะครับนะมาพร้อมกับตัวรถสีขาวหลังคาดำ black top สวยๆ แบบนี้เลยลูกค้าที่สำคัญปี 2022 เลขไมล์เพียงแค่ 20,000 โลเท่านั้นมากับราคาเพียงแค่ 489,000 บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 8,000 บาทเท่านั้นเองครับ ตลอดสัญญาและที่สำคัญเรามีwarranty หลังการขายให้เครื่องเกียร์นะครับ 1 ปี 10,000 โล บริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก 1 ปีเต็มๆ แต่คันนี้นะผมบอกเลยว่า warranty ศูนย์ยังไม่หมดนะลูกค้านะ เอาไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยลูกค้ารายละเอียดตัวรถนะครับ ได้เป็นสีขาวนะครับ มาพร้อมไฟหน้าแบบ LED นะครับนะมาให้ครบเลยไฟตัดหมอกมีให้นะครับนะคันนี้ครับมากับล้อแม็กนะครับปัดหน้าดำนะครับนะ ตรงกลางนะครับจะเป็นตัว X มาให้ด้วยนะฮะก็คือรุ่นพิเศษ X a r b o นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับกระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้าพร้อมครอบกระจกสีดำเลยมือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ภายในนะลูกค้าได้เบาะหนังสีดำนะครับ ตรงกลางเป็นสีแดงเลือดหมูนะครับผมนะมาพร้อมพวงมาลัย multifunction ซ้ายขวาลูกค้านะครับ มาพร้อมจอกลาง touch screen นะครับแอร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะครับ7 speed มาให้ครบแบบนี้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับ โครงสร้างเกรด A ลูกค้านะครับรับประกันโครงสร้างนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน 100%เลยนะครับนะสำหรับก็ตัวนะครับมอกนะครับสติ๊กเกอร์ลมยางอยู่ครบเลยตัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยไขเลยลูกค้านะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ผมนะได้เบาะหนังสีดำนะครับ ตรงกลางเป็นสีแดงเลือดหมูเหมือนกันนะครับลูกค้าสังเกตไหมครับได้ตรงกลางเขาเทปเป็นตัว X นั่นเองนะครับนะสวยๆเลยนะครับนะตัวโครงสร้างนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยลูกค้า เพราะว่ารถเพียงแค่ 20,000 โลเท่านั้นเองนะครับนะคันนี้นะ และราคาดีมากพี่นะครับ ด้านหลังนะครับได้เป็นไฟท้ายแบบ LED มาให้นะครับนะสติ๊กเกอร์นะครับยาริสนะครับ X e l b o อยู่ครบนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังถึง 4 จุดเลย พร้อมกล้องมองหลังอินจากโรงงานนะครับคาดเอวสีดำนะครับนะสปอยเลอร์ด้านบนมีไฟเบรกตรงที่3มีครีบฉลามนะฮะสีเดียวกับสีหลังคาเลยนะเป็นสีดำเลยนะครับด้านหลังนะครับนะ น็อตเดิมๆจากโรงงานเลยลูกค้านะครับ ในส่วนของฝาท้ายนะครับนะ สวยๆเลยนะครับ มีนะครับที่กั้นของให้ด้วยนะครับนะ สภาพสวยๆเลยนะครับ และที่สำคัญราคาเพียงแค่ 489,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 พี่ ก็ยัง save กับป้ายแดงกว่าแสนกว่าบาทเลยนะครับนะ เผื่อใครกำลังดูป้ายแดงอยู่ลองมาดูของเราก่อนพี่ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนะ รับประกันโครงสร้างเกรด A อย่างที่ผมบอกเลยนะครับนะ แล้วก็นะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อไฟแนนซ์นะครับ ตอนนี้นะครับนโยบายไฟแนนซ์นะครับ เราต้องตรวจรถนะครับ ทุกคันให้ลูกค้าเลยนะครับ จากบริษัทนะครับที่เรา co อยู่ 3 ที่ตอนนี้ก็คือนะครับ1บริษัทกรู Inspection นะครับนะ2บริษัท One Two Car Inspection นะฮะ3นะครับบริษัท Lemonade นะครับนะซึ่งเป็นหน่วยงานกลางนะครับในการตรวจรถนะครับนะ และได้รับความน่าเชื่อถือของจากไฟแนนซ์มาให้นะครับในผลของการตรวจรถนั่นเองนะครับนะ สำหรับนะครับใครสนใจคันนี้นะครับ Toyota Yaris นะครับ 1.2 นะครับ Sport Premium X นะครับหรือ X Urban ปี 22 ราคา 489,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับว่าห้องเครื่องเป็นยังไงกันบ้างนะครับคันนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ 1.2 นะครับหรือ 1,200 ซีซีนะครับที่เป็นเครื่องยนต์ VVTi มาให้แล้วเรียบร้อยนะลูกค้านะเดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของรายละเอียดนะครับในส่วนของตัวห้องเครื่องรถคันนี้กันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับมาดูที่ฝาครอบเครื่องก่อนเลยนะครับไม่มีร่องรอยการใช้งานลูกค้าหรือว่าไม่มีร่องรอยการขีดข่วนเลยนะครับโลโก้โตโยต้าอยู่ครบเลยนะฝากระโปรงด้านบนนะครับไม่เคยแกะไม่เคยไขเลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับนะด้านบนด้านล่างนะครับปั๊มโตโยต้าอยู่ครบนะครับคานด้านข้างครับคานด้านหน้านะครับลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยแผงจิ้งหรีดด้านหน้านะครับพัดลมด้านหน้าสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับฝาหม้อน้ำสติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยนะครับนะเบ้าโช้คด้านบนลูกค้าดูเป็นอาร์คสวยๆเลยนะครับผมนะ ในส่วนของนะครับฝาบนด้านบนนะครับไม่เคยแกะไม่เคยไขนะด้านล่างเช่นกันแล้วดูเป็นอาร์คสวยๆลูกค้ากล่องฟิวส์นะครับไม่มีร่องรอยการขีดข่วนเลยนะครับตัวกรองอากาศก็เช่นกันนะครับนะตัวแบตเตอรี่นะครับได้ของ GS ลูกใหญ่ไปเลยนะครับนะแล้วก็มาดูสภาพนะครับเป็นอาร์คต่างๆลูกค้า mark จากโรงงานอยู่ครบเลยนะครับ mark แท่งเครื่องต่างๆนะครับสายไฟนะครับนะไม่มีฉีกขาดไม่มีร่องรอยของสัตว์กัดเลยนะครับฝากระโปรงด้านบนนะครับนะสติ๊กเกอร์ด้านบนอยู่ครบทั้ง2ตัวเลยลูกค้าใครที่สนใจไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสำหรับเจ้า Toyota Yaris นะครับ 1.2 Sport Premium X นะครับหรือ X Urban คันนี้นะครับนะปี 2022 ลูกค้าราคาอยู่เพียงแค่ 489,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 นะครับเรามี warranty หลังการขายให้นะในส่วนของเครื่องเกียร์นะครับ1 ปี 10,000 โลนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก 1 ปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งมอบนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับก่อนส่งมอบให้สมบูรณ์ 100% นะครับและเรามีของแถมสุดพิเศษให้สำหรับที่ลูกค้ามาจากคลิปนี้นะครับเรามีในส่วนของพรม diamond cut นะครับหรือนะครับกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับที่เป็นกล้องถอยในตัวให้ลูกค้าเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งเลยนะครับผมนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ช่องทางติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับนะแล้วก็ก่อนจากลาไปคลิปนี้นะครับผมเซเบิร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์นะครับเพื่อดัน engagement ของตัวคลิปนะครับให้ไปขึ้นหน้าบ้านแดงของลูกค้าท่านอื่นด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมเซเบิร์ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ